ไป มันก็มันไหลเติบอยู่เลยพี่น้องครับ นี่สิก้อยแต่ปลาตองเท่ากัน ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ชื่อผมแนะนำชื่อ ทางนี้ก็ชื่อว่า
ครับ พรานเปาครับ
พรานเปา
พรานไตครับ
พรานไต พรานนุ่นก็เป็นหลีอยู่พุ่นน่ะ ไปลุยลุยบ่นี่ลูก
เอ้า
พาลูกๆหลานๆมาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในอ่างหนองกระทุ่มนี่ละ
น้ำเพียงคอครับ
ลงไปเดี๋ยวนี้ เอ้ย อย่ารอบว่ะ
ไม่ต้องครับ
โอ้ย ยี่ปอก
ห้องน้ำโคตรเย็น
เออ
ยี่ปอก
อ่ะ
น้ำโคตรเย็นเนาะ
ลุยนำกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
คนแรกเลยต้องไว้ตัว
เนี่ย
โอ้ เอา จัดไปเลยบัดเนี่ย
เอ้ย ยกหางฟังก่อน
อากาศช่วงนี้เป็นอากาศตอนเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง จักฮ้อน จักหนาว จักแม่นลม จักฝนตก
ครับแม่อาจารย์
โอ้ ถามนี่อาจารย์มา เอา ไอ้
โอ้ ไม่ไหล โอ้ ไม่ไหลว่ะ ไม่ไหลเด้อ มันน้ำไหลพอ มือจะไหม เป่าหากินไหมเป่า ไอ้ตัวไหม เดี๋ยวว่าละ เลือดตรงนี้ไหม
ผ้าเย็นเลย
แม่ตรงนี้ไหม
ปลาโดตำหาตัว
เออ คุย คุย คุยยะ เอ้ย อย่า โอ้ย จูบไหลเถอะวะ โอ้ย จูบมันโคตรหลาย เดี๋ยวผ่าแร่มา
จบเลยปะ
เออ เอาดึงกันไป
แต่ละคนเลย จัง
ไปเปล่า เอามาเอามา
ดึงซอยที่ล่ะ จับ จับตัวเราดึงขึ้นอีก
ดึง
เร็วเร็วเร็วโอ้
ไปดึงของมึงไต
ดึง ลาก็ดึง
ว้ายเอาขึ้น
โอ้
ดึงยากว่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นดึงถอดอันนั้นไปน่ะ
เอาแล้วแล้ว เว้ย
ดึงขึ้น
ดึง
เด้อ ดึงขึ้นไปทั้งคุ้มโคกเลย
โอ้ยเจ็บ
เออดึงขึ้นไปนั่นน่ะ
มาทางนี้
อ๋อบาด
อุ้ยขา เร็ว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 
ดึงขึ้นไป
ขาแล้วขาแล้วยังขาดขาด ขาดขาด
ขาขาดโอ้ เอาดึงเอาเงาขึ้นไปอีกหน่อยเดี๋ยววะ
เอาดึง ไม่ดึงยังไงปอ อ้าว มือ
เออ อันละ
ถ้าคุณดิบดึงนะคุณเนี่ย
ตอนนี้ก็จับตึงไว้ เอานั่นไปขึ้นดึงขึ้นซอยเขาเลยวะ ขึ้นไปดึงขึ้นซอยเขาเลยวะปล่อยเลย เออนี่มา ทางนี้คุมสถานการณ์ไว้เอง ถ้าปล่อยยังเสร็จก็ปล่อยมาหันก็นอนเอา บัดนี้เอา มาเอาไม่ออก เอาไม่ทิ้งไว้ทางคางอยู่ไหม เออเอาไม่ออกก่อน มันสีอันนั้นวะดึงขึ้นไปทางเครื่องก็ได้ อุ้ยว่าต่ำ นั่นละ เออวันนี้เอาไม่ออกมัน
บ้านบักหอยไหม
บักหอยก็เก็บเอายังวะ ว่างั้นก็ขูมันขูลงนี่เนี่ย ฝนตกนี่มันอยู่กันเนาะไปเนาะ เอาจับตัวมันจับมาจับมันนี่ไปถ่ายบ้านนะ บอก เอาไปมันจับมันนี่ไปถ่าย เดี๋ยวก่อน
ไปลงมา
ออกว่านี่
แล้วไม่ออก ไม่ออก
โอ้
ออกน้ำไหล
ไป ไอ้ดูมันไป
ดึงเอาดึง
ออกไปก่อน
ไป
ไอ้นั่นเอาดิ
เดี๋ยว
ค่อยดึงขึ้นมากันนะดึงขึ้นได้ปะ เออ นี่ละโอ้ยทางนี้สุด โอ้ยมันยังให้โพดจะไม่เอาหัวเราะเลยเนาะ
นี่จะต่อใหม่เหรอ
นี่นะ โอ้ย เอาไว้หน่อยเลย อะ ดึงขึ้นไว้ดึงถึงล่างเลย ล่างมาเลย โอ้ย ไป
นิ้ว
ปลาเขาติดมันยัง ดึงทีไหมดึงได้ไหม
ปลาขาวเหรอ
โอ้ยมีอยู่เนี่ย นั่นได้กินแล้ววันนี้
ลงมาปะ
ไปเอาไม่เอาซะมัน เดี๋ยว ไปให้เป็นมือกล้องให้ก่อน โอ้
อย่าไป
เออเอาไม่ขึ้นก่อนมีป่าอยู่ เร็วเห็นแล้วว่าหันน่ะ มันกันนะ มันเป็นป่าไร เอาบักลาลงมาดึงไม่ขึ้น โอ้ยทางนี้ก็ได้เอา โอ้ยทั้งมือกับพ้องกัน
ไม่เยี่ยม
เอาดึงเห็นไหม
นี่ไม่ต่อใหม่ยังไงไม่ดึงไปก่อนนี่
เออนี่ต่อไม่ไงอยู่
นี่ตัวนี้ไหน ไป
โอ้ บรรยากาศแบบสุดๆนะพี่น้องเด้อนี่ ไอ้แม่ดึงไม้ขึ้นไปไอ้แม่
ไอ้แป๊บบอกดึงดึง
เอาไม้ไปสักก้อนนี่มา เอา มันจะมีปลาอย่างเนี้ยบ่เนี่ยแต่ว่าเห็นแวบๆอยู่หั่นนะ ดึงเลยวะ เออ ไม่เอา
มัน
โอ้มือน
โอ้ ตัวนี้เว้ย
อุ้ยมันเป็นหัวไง ต้อง
เดี๋ยวเด้อ
จับมา
เดี๋ยวเด้อมันคาบผาอยู่ มันคืออยู่ลึกแต่
ไปไปไป
จับพี่
เอานี่เอาเหงาไปไปตัวนึงเอาเหงาไปก่อน เออนั่นละบัดเออโดดออกมากัน ว่าหันข้าคุ้มปนนี้อยู่ ปลาโดดพ่อปลาพี่น้อง อันละเอาสองอันนี่คืนกับพ่อแล้วนะ เออ เอาขึ้นได้ครับนั่นขึ้นได้ไหมเฮ้ย
ปลาตอง
ปลาตอง โอ้ยพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ตัวนี้ เออดึงขึ้นไปป่ะ
หัวบอกไอ้ตัว
แม่นวะ
ออกอีกสัก
ฮะ
ปลา
เอาอยู่บอกไอ้อยู่ไหนอยู่
เอ็มแม่นวะ
อือ
ปลาปลากระแยงก็มีว่ะ
แม่นวะได้
เนี่ยพูดอะ
อือ ขักมาเนี่ยเถอะเนาะไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มีหอดปลากดจริงๆปลากดหรือปลาแห้ง
พูดอะ
พูดเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย
เรียบตัก
ปลาตอง
ปลาตอง คักพี่น้องคัก จมเท่านั้นคือมั้งไง
อุ้ยว่าปลาเนี่ยปากเด้อ
โอ้ปลาเงี้ยกับปลาตองครับพี่น้อง พาลูกพาหลานมาหาอยู่หากินนะครับเด้อ
มาพี่น้อง
ได้ไล่ไปได้แล้วลูกเบิ่งกัน
ปลากาปลาอย่างงูปลากาหน่อย
ปลากาน้อยปลากาเล็กก็เอาเบิดละวันนี้ก็เป็นปลา นี่คือวิธีการหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยแม่งอ่ะ เอ้ยปลาตองไหม ปลาตองปลาอีไทยปลากระแยง ปลามาคักเถอะพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย
ตีปาก
กาหน่อยอู้
พูด
ปลาเงี้ยมาจาก
เอาโชว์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  กองจำหน่อยแล้วจับยัดใส่มันเดินใจมือของได้ล่ะ ปลากระแยง โธ่บ่ธรรมดาเด้อบัด
ปลาตาดำ
ปลาขาวตาดำก็มีปลาตองปลาหยังปลา
เมียเงี้ยวก็ได้
ปลาเขาอีไทย
ไอ้เหรียญมันไหมนะ
อ๋อ
ปลาแยงเนี่ย แล้วว่าปากมือเด้อ
จับบ่เป็น
เอา เจ้าไปตบหัวหูเด้อ ปลากระแยง ปลากระแยง ปลากา เอา ไปนั่งเต็งเอาหำใส่มันเลย โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เป็น คือว่าล่ะพี่น้องครับผม ที่ว่าพาลูกพาหลานนี่ล่ะมาเฮ็ดเยอะเหาะเฮ็ดเหือะไว้นะครับ ก็พอให้เขาได้อยู่ได้กินนำ โอ้ย
หายไปเด้อ
สามสหาย หายเบิดไป ได้เบิดไป พุ่นเด้ เว้ย พุ่นน่ะ จักปลาขาวหยังแน่บุเนี่ย
ปลาบู
ปลาบูก็ได้
ปลาขาวใหญ่ๆ ข้างหลัง
อ๋อ
ปลาคอใหญ่คือบ่มาเขาใช่ปะ
โอ้ย ปลาคอใหญ่นี่มันเร็วดิ นั่น นั่น นั่นอีกตัวนึง เออ มันก็เอาคือกัน ปลาคอ ถ้าเฮาลงมานี่ คือว่ามันสิออก เลิงออกทันทีเลย มันตื่นคน โอ้ย แง่ไงอ่ะ เออ เอา ปะโถ คือหมันเลยเดี๋ยวมื้อนี้แมว เอา จับดีๆ ลูก
ทางคุณก็มี
เอา ถ้าจับเบิดแล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิเอาลงไว้ใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยติดตามนำกันต่อไปครับพี่น้องครับ มา มันก็มันหลายเติบอยู่เลยพี่น้องครับ นี่สิก้อยแต่ปลาตองเท่ากัน เดี๋ยวพอไปมัน อ้าว เนี่ยทำการถอดเกล็ดจักหน่อยจักคนนะพี่น้องเด้อ บ่า พี่น้องเอ้ย ปลาตองไข่พี่น้อง ตัวนี้ก็ไข่ แต่ว่าสิคัดเอาแต่ขี้ออก นี่ครับ ตัวนี้บ่ไข่บ่เป็นหยัง แต่ตัวไข่ก็มี ขี้ออก เนี่ย นี่พี่น้องครับ ไข่ๆ เลย โอ้ หลายเติบอยู่ดิ เดี๋ยวทำการขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้โห ลาบปลาตองไข่ คักมันเนี่ย โอ้ย ขออนุญาตได้ไหลพี่น้อง ตัวนี้มันกระโดดออก สิเนาะ เราเบิ่งโดนบ่ได้พี่น้อง โอ้ย คักพี่น้องคัก ทางนี้ก็ โอ้ จัดลงไปเลยบ่เนี่ย ปลาขาวหมู่ใดมันอันนั้นแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดกินให้เบิดล่ะครับ แต่ปลากระแยง ปลากระแยงนี่ โอ้ รอรอบต่อไปซะก่อนเด้อบ่พี่น้อง คือได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ ถึงปลาบู่ เนาะ
นี่
จัดไปลูก จัดไป น้องเจ้ามันกระเด็นเลย บอกว่าให้มอมคำโตหั่นแหม
มันบ่ได้ มันตัวนี้
โอ้ยเนาะ
มีอีโต
หัดให้ลูกให้หลานเฮ็ด
อีตู่
บ่มี อันนี้ก็มันก็คือกันดิ แต่ว่าค่อยๆ หั่นไปเรื่อย สับไปเรื่อยก่อน หรือว่าสิมักกันแบบเป็นตอนนี้ไงแบบนี้
ไอ้เรื่อง
เอาเนี่ย ใส่มดแดงเรียบร้อยแล้ว มีฮอดไข่
เฮีย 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 อ๋อ อุ้ย ไข่ไข่
ไข่ ผมว่าปลาไข่ยังวะ
เฮีย เฮีย
เอาค่อยไปเรื่อยๆ ลูก หามาได้มาหมานอยู่มื้อนี้ แต่ว่าอันแนวต้มนี่ก็บ่ทันได้ต้มเด้อพี่น้องเด้อ นั่น เดี๋ยวเป็นจังได๋วะ
มันทำบ่ได้ มันแข็ง กระดูกมันแข็ง
<laughs> ฝีมือของลูกของหลานครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เอ้ย กองเขากองมึงไง เอ้ย คุยมันค่ำกันนะ ลูกหลานเฮ็ดให้กินพี่น้อง แต่ว่าเขาอยากอายผู้สาว แซ่บเด้อ มีบักถั่ว ก็มีหอมดอกอ้อ ว้า เป็นไงบัด คักเลยพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย ไปโจมปลามาให้แล้วว่าหั่นน่ะ โจมเนาะ เนาะ โจมเนาะ หรือว่าโจมซุ่ม เอาเลยเดี๋ยวปลามาเนี่ยจังได้กึ่งน้อยหนึ่ง ก้อยตั้งแต่ โอ้ย ปลาตองพี่น้อง หอมละวะ ให้ออกไป โอ้ คลิปนี้เป็นกินข้าวอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ พวกถั่วก็มีแหน่ก็บ่หลาย โอ้ย คักเลยเดี๋ยว ก้อยปลามื้อเนี่ย ก้อยปลาตอง อันนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง อันนี้เป็นกระเทียม พอหอมๆ หน่อยๆ หนึ่ง ปาด ใส่หมดแดงพอดี สมมือห่วยพอดีพี่น้องครับ ครับ ฮะ ลูกหลานเฮ็ดให้กินนี่มันคัก เอาเลย สดๆ เลย ยามเนี่ย
ยังครับ ตอนนี้หนูวิ่งเองพี่
ต้นหอมละอ๋อนี่ ออกมัน ออกหอมหอมจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้แซงบังไฟสิ แซงบังไฟ
บังไฟขึ้นเพราะว่าบังไฟขึ้นว่า <coughs> นี่ครับ เดี๋ยวลูกหลานมันก็คือว่าแหละครับพี่น้องครับเพิ่นนี่อายสาวๆเพิ่นก็เลยบ่อยากออกกล้องไปได้ดอก ให้พรานศักดิ์กินสักก้อนว่าซั่นว่า แต่นี่ก็กินบ่เบิดเด้อ ปลาบ่ทันได้ต้มอีกต่างหากอีกเออพี่น้อง ลูกหลานเฮ็ดบ่นั่นปานใดมันจืดจังหน่อยหนึงแต่ว่าแซ่บ สมมาแดงห้วยพอดีครับผม ผมก็ขนมปัง ผมก็กล้วย ที่ลูกหลานเพิ่นเอามาให้เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ติดตามต่อไป ช่องของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งครับผม ก็เดี๋ยวจงไปถามเพิ่นเด้อก่อน ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ สองโปเขาครับผม ครับ